โอเคครับผมวันนี้อยู่ในเกม จี ที เอ San Morgan อีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็จะพาไปจกปูนตามคำเรียกร้องของพวกคุณที่อยากให้ผมทำงานดำนักหนานะ บอกเลยว่าเงินเดือนบัญชีตอนนี้เหลือน้อยมาก โอ้โห โอเค เข้าเรื่อง นี่มาที่สถานที่ทำงานดำเลย แล้วก็ ขโมยปูนนี่ ก็ตามมาที่แหละ แต่ผมก่อนอื่น ขอเปิดบัญชีเงินในบัญชีดูกัน ห้าพันสาม ถ้าทุกคนไม่เห็นผมลงคลิปในสองสามวันนี้ก็แปลว่าผมไปหาเงินดู <laughs> ไปหาเงินอยู่นะ โอเคปะดูคลิปยาวๆ ไปจะแซงหมอวะ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะ ที่จกปูนของพวกเรา จริงๆคลิปผมอัดแล้วนะเมื่อวานนะ แต่ว่าตำรวจมันไม่เข้าอ่ะนะ มันต้องตำรวจห้าคนอ่ะ มันมีกันสามคนเมื่อวาน โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง จะเตรียมเตรียม ก็จะมีมินิเกมเหมือนลักสายไฟอะนะ ชึบ ผมไม่แน่ใจนะว่าต้องเวลเท่าไหร่ถึงจะทำได้อะ น่าจะ เวลห้ามั้ง เพราะว่าถามคนในพวกเราเขาบอกว่าเวลสามผมยังจบไม่ได้เลย โอเค ไปไปไป ระหว่างนี้ก็ดูด้านหลังหน่อย อ่า แปดคนแล้วเว้ย เดี๋ยวผมจะเล่นลายรถไฟ อืม หรือเล่นในเมืองดีวะ ก็รอให้มันเต็มมา เงียบๆหน่อย ช้าจังวะ โอ้ปูนเหลือห้าสิบ ไปไปไป โอ้ยไอ้ด่าด้วยนะ ไปเว้ยม้วนๆครับม้วนๆพี่น้อง เล่นแบบสนุก ไปไปไป จะรอดไหมครับน่าจะอีหลอบเดิม ผมเชื่อว่ายังไงก็อีหลอบเดิม โอ้ รถนี่ใกล้พังแล้วด้วย โอ้ยตื่นเต้นอีกแล้วว่ะ เป็นไรวะตื่นเต้นอีกแล้ว ก็ติดอยู่ ไม่รู้เท่าไหร่นะประมาณสิบเอ็ดนาทีกว่า น่าจะประมาณนี้แหละแหละ เฮ้ยไม่มีใครตามว่ะ หวานเจี๊ยบ อ้าวอย่างนี้ก็หวานสิครับผม เฮ้ยตามจริงไม่มีใครตามเหรอ ก็จะไปเล่นไกลๆเลยนะ เดี๋ยวขึ้นเขาขึ้นเขา นั่นไงมาละ ไม่ใช่ จะมาไหมวะเนี่ย ผมเสียวมากเลยตอนนี้ แบบหันหลังไปทีขับจี้ตูดอะไรเงี้ย ตำรวจเขาจะไล่เคสในเมืองนะไม่น่ามาไล่เคสนอกเมืองอย่างเงี้ย ใช่ไหมทุกคนที่มันผมไหม เราก็ขับแถวนี้นี่แหละ ก็ขับวนไป จนเวลามันหมดอะแหละ ไม่มาจริงนะเนี่ย งั้นก็ขับเล่นแถวเนี้ยแหละ เอ้ยไม่มีช็อตตื่นเต้นเลยว่ะ นึกว่าจะแน่ ผมไม่เท่าไหร่วะไม่เท่าไหร่ ตำรวจได้แค่นี้เองเหรอใครมาใครที่เป็นตำรวจมาดูนี่ได้แค่นี้เองเหรอตำรวจเขากระจอกอ่ะ เฮ้ยไม่มันไม่ตามจริงนะนี่ โอ้ยเก้านาทีแล้วนะนี่ บางทีก็เกินไหมตำรวจไม่ตามเนี่ย มันมาแล้ว นั่นไง ในแผนที่มันมาแล้วไอ้ ไอ้คำหยาบไม่ได้ มันตำรวจเข้ามาแล้วอ่ะ กูซิ่งเลย อุ้ยอ๋อทรายทรายตกใจหมด ตกใจหมดเดี๋ยวว่าน้ำ นั่นใช่ปะ ด้านข้างอะ ไอ้ยา เจ๊กมา มาแล้วเว้ยวูกอร์ดลอเทคทูทำอูไล มีเอ็มมาเบอร์ทูเบบ อุ้ย เกือบเกือบโอ้ย ตกใจตกใจ เฮ้ยยิงยิงล้อมันยิงล้อมันยิงล้อ
เขาจะมาส่งเราปะวะ
ขอร้อง
พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาจับคนร้ายอยู่
ไม่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมเว้ย กูก็ไปเงี้ยแหละ อืมอ่ะยิงยิงละยิงเถาะยิงเถาะยิงกูไม่ได้หรอก <laughs> ชีวิตคนละทศ ชีวิตคนละทศ <laughs> โอ้ย ผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับผมไม่ทำอีกแล้วครับผมจะไม่ปากดีแล้วครับผมขอโทษครับ ผมผมขอโทษครับ ตำรวจได้ยินไหม ได้ยินไหม ฮัลโหล คุณคุณตำรวจได้ยินไหม ได้ได้ยินหรือเปล่า ได้ได้ยินไหมได้ยินไหม อ่า ไม่ได้ยิน เอ๊ะเฮ้ยชื่อคุณคุณคุณนะ บี ได้ได้ยินไหม ได้ยินหรือเปล่า คดีแค่นี้มากันสองคน เออผมจะตัดให้น้อยแล้วกันจะให้มันครบสิบห้านาที คุณคุณตำรวจ ได้ยินผมไหมเนี่ย ดูเหมือนเขาจะไม่ได้ยินนะเนี่ย โอ้ย แม่ เขาผมไม่น่าพลาดเอ้ยผมโดนชนอะ <laughs> คนเดียวมามากันสองคัน ให้ตายเถอะ สุดยอดว่ะ โอ้ย โอ้ยตำรวจ <laughs> ตำรวจตำรวจกูขับโง่จังวะ เฮ้เอาจัด
เดี๋ยวสักวันก็รู้
คุณตำรวจได้ยินผมไหม เหมือนเหมือนจะไม่ได้ยินนะเนี่ย เฮ้ย เราจะกลับไปห้องนั้นแล้วใช่ไหม ห้องที่เราคุ้นเคย ห้องที่ทุกครั้งที่เราทำงานดำเราต้องไปที่นั่น ห้องทำคดี
Excuse me.
เออ เออ แต่เรามาอีกที่ไง
Police, move!
<laughs> ผมเสียใจ ผมเสียใจมากครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ผมจะไม่ปากดีแล้วครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม ได้ยินไหมเอ่ย
ปูนห้าสิบบวกหลบหนีนะครับ
ได้ยินไหมครับ เจ็ดพันห้าโอ้โหเงินกู
Oop, my fault.
เออเจ็ดพันห้าแต่มันยังไม่ครบสิบห้านาทีเลยนี่ งั้นเดี๋ยวไปเดินเล่นกันแล้วกัน เดี๋ยวพาทัวร์ตอนนี้พาทัวร์แบบละเอียดเลย ไปไปไป ให้มันมันครบสิบห้านาทีผมจะได้ไลฟ์สดได้ เฮ้ยวะลืมปกคลิป เฮ้ยเราค่อยเอา
เอาไหม เอาไหมเอาไหมโอเคไป
เอามาเดี๋ยวผมพาไปทัวร์ ถึงจะทำคลิปทัวร์แล้วก็เถอะแต่ทัวร์อีกรอบ
ข้างนอกอ่ะ
แต่เอ๊ะแต่ผมลืมอธิบายไปอย่างหนึ่งนะไอ้ตรงเอ่ออะไรวะที่ทำงานอะ ผมลืมอธิบายไปอย่างหนึ่ง วิธีที่เราจะกินข้าวกินน้ำได้เนี่ยเราต้อง ตก เรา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 ต้องไปทำงานแลกตั๋วนะทำให้ดู จะได้แบบ จะได้มีครบสิบห้านาทีนะ แล้วก็ทำงานไม่ใช่ทำงานจกปูนเนี่ยติดสี่สิบนาทีนะ ปูนห้าสิบบวกหลบหนีก็สี่สิบนาที แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะ มันจะไม่หลบหนีเหรอ ถามเลยเดี๋ยวคุณจะยอมให้ตำรวจจับไหม นั่น นี่ดูดูดู ทำงาน ผมลืมให้อธิบายในคลิป มันไม่ฟรีนะการกิน แม่งต้องแลกด้วย อือ อันนี้ได้ตั๋วมาแล้วลงเลี้ยง เฮ้ย แล้วก็จำคลิปทัวร์ของผมได้ไหมพาทัวร์คุกน่ะ อันนั้นอ่ะผมก็มันคือคลิปจกปูนนะเอ๊ะนั่นแหละมันคือคลิปจกปูนเว้ย แต่ทีนี้ จะว่าไงเดี๋ยววะ เล่นเอ๋อ พาตำรวจตกน้ำ ทีนี้ก็ตกน้ำคู่เลยเว้ย แล้วก็ได้เดินไปสอนอแล้วก็ได้คุยกับตำรวจจนสนิทกันอะ แบบตอนผมจะเข้าคุกอะร้องเพลง It's been a long way I got to my friend ไอ้เหี้ยคือแบบโคตร โคตรฮา อย่างฮาแต่ตอนนั้นผมไม่ได้อัดไงเพราะว่าถ้าผมอัดมันจะคุยไม่ได้นะ ก็พาทัวร์อะไรอีกดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวสอนแหกคุกเดี๋ยวสอนแหกคุก
Sorry.
ก็น่าไม่น่าจะมีอะไรนะปิดคลิปเลยไหม งั้นเดี๋ยวตัดจบเลยแล้วกัน
โหลเพื่อนถอดปานได้นะเพื่อน
เทคจบเทคหนึ่ง เริ่ม
สามหมื่นแล้วนะสามหมื่นแล้วนะถอดปานได้นะเพื่อน
เทคจบเทคหนึ่งเริ่ม โอเคครับผมก็จบแล้วสำหรับคลิปสอนจกปูน
ไหวว่าไม่ไหวถอดปานได้นะเพื่อน
เฮ้ยพูดอย่างว่าเออนั่นแหละก็จบแล้วสอน
แต่ปานมึงกับปานกูพอๆกันเพื่อน
สอน เทคสามเทคสองเทคสอง เทคสอง
สามหมื่นนะเพื่อนสามหมื่นนะ ถอดปานเปล่าเพื่อนถอดปานเปล่าถอดปานต่อยกันมาเพื่อน ต่อยมึงมีอาวุธ
Excuse me, dude.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะอย่าเพิ่ง ตีนะ
I don't beat women, but I'll make an exception.
เอาอย่างเอาอย่างเอาอย่าง
โอเคครับผมก็จบแล้วคลิปสอนจกปูนนะก็ ก็ม่วนดีครับแต่ว่าอยากจะฝากบอกตำรวจนะครับ คนเดียวไม่ต้องพากันมาทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ อ่ะ โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย